ไม่มีดอกจิ๋วๆด้วยน้องหันก็ ดอกเหลืองๆไง นะ ไปเลยตามปีกันไหน สนามหญ้าเขียวเลยเนี่ย ฮะอ๋อปีปีจะ
ปีปูน
ไปห้องปีมาดอกสวยเลย
ปีไม้กะ
ปีละกันวิ่งมาหาน้องไปแล้ว ก๊อกปีก๊อกปี ปีกันเร็วมาทางนี้เร็ว สวยมากเลย วิ่ง วิ่ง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  อ่าปีมาหาน้องเร็ว เฮ้ย ยิ้มสวยเลย
อ้อนอะไร
ปีมาหาน้องนี่กัน
ค่ะไม่เป็นไรเช็ดได้ ไปหาน้อง
ไปหาน้อง อ่าหนูมาหาน้องก่อน ก็ล่างหนูมาฟังไข่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะไรมันเช็ดได้
ไปเดี๋ยวแม่เจ๊เพื่อไปหาน้องก่อน
ไปหาน้อง
ไปหาน้องไปหาน้องกลับมา อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เช่เช่ ยิ้มนี่ทำนิ้วทำนิ้ว อ๋อทำ mini heart จื้อ